เห็ดนาแลจ้ะพี่น้อง เห็ดนาแล โอ้เห็ดขมอีกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดขม ใจ พูนพูนพูน นั่น นั่น นี่จ้ะ ขมเห็ดขมจ้า ไข่เห็ดละโงก ไข่เหลืองจ้ะ ไข่งูกเหลือง ไข่เหลือง โอ้ย ได้แต่ดอกขาบ่ได้ ขามันเปื่อย นี่ก็เหลือข้างเดียว นั่นแหละดอกนี้ น่ะ ดอกมันใหญ่ ใหญ่มากเลยพี่น้อง อึ๊บปู นั่น นาแลโบราณ แต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่า นี่จ้ะ เบิ่งดอกนี้ ดอกหนึ่ง กำลังงะกำลังงะ อืม สวยมากเลย น่าจะเป็นแบบนี้ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด พี่น้องเบิ่งเฮ็ดนาแลโม่นี่ นี่จ้ะ งามเลย อึบ อึบ อืม อืม นาน นี่อีกดอก เก็บ อืม อืม อ้าว ดอกหน่อยก็มี อึบ จ้ะ ปาดขาก่อนบัดนี้